ตอนที่ 5 เทพเอ้อหลางเสินนำทัพทหารนับแสนลงมาปราบปรามซุนหงอคงและทำลายเขาหัวกวดซันแต่ซุนหงอคงไม่เกรงกลัวเลยกองทัพลิงกับทัพสวรรค์จึงต่อสู้กันซุนหงอคงสู้กับเทพเอ้อหลางเขาดูจะเก่งกว่าเทพเอ้อหลางแต่สู้ไปสู้มาซุนหงอคงก็หนีไปตอนนี้ยังหาไม่เจอเทพเอ้อหลางจึงกลับขึ้นสวรรค์เพื่อขอพระราชทานกระจกวิเศษให้ส่องหาซุนหงอคงและก็เจอซุนหงอคงซึ่งเขาอยู่ที่ศาลเจ้าของเทพเอ้อหลางเสินนั่นเองเขาไปป่วนอยู่ที่นั่นด้วยการให้พรกับคนมั่วซั่วคนดีไม่ได้รับพรที่ดีคนชั่วได้พรสิ่งดีๆเฉยเมื่อเทพเอ้อหลางรู้จึงรีบลงไปที่ศาลของเขาทันทีซุนหงอคงปั่นป่วนจนวุ่นวายไปหมดพอเทพเอ้อหลางเสินมาเขาก็รีบหนีไปเอ้อหลางเสินตามไปจนทันซุนหงอคงแต่ซุนหงอคงก็แปลงร่างหนีสุดท้ายเขาก็โดนเจอและแปลงเป็นนกบินหนีไปเทพเอ้อหลางก็ยังยิงธนูใส่แต่ซุนหงอคงก็รับไว้ได้เทพสวรรค์จึงจับลูกหลานของซุนหงอคงเป็นตัวประกันและบังคับให้ซุนหงอคงนั้นไปรับโทษบนสวรรค์อยู่ต่อหน้าเง็กเซียนฮ่องเต้ซุนหงอคงขอรับผิดเพียงคนเดียวเท่านั้นส่วนลูกหลานของเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลยเขาอยากให้ปล่อยลูกหลานลิงของเขาไปเทพไทไปและเทพสวรรค์องค์อื่นๆก็เห็นด้วยและให้ปล่อยลิงน้อยตัวอื่นไปเง็กเซียนฮ่องเต้เห็นด้วยและสั่งให้ประหารซุนหงอคงเพียงผู้เดียวส่วนลิงน้อยตัวอื่นๆก็ให้ปล่อยไปถ้าตัวไหนขัดขืนค่อยลงโทษซุนหงอคงยอมโดนประหารถึงแบบนั้นอาวุธใดๆก็ไม่สามารถทำให้ผิวของเขาระคายเคืองได้เลยเขาฆ่าไม่ตายเพราะว่าเขานั้นเป็นอมตะเทพไทสร้างเหล่าจุนเสนอว่าให้เผาซุนหงอคงในหม้อต้มยาของเขาเองการปรุงยาเทพครั้งนี้จะใช้เวลานาน 49 วันซุนหงอคงต้องอยู่ในหม้อปรุงยาตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเทพไทสร้างเหล่าจุนบอกว่ายังไงก็ไม่รอดแน่ๆก่อนที่จะโดนลงโทษให้ไปอยู่ในหม้อปรุงยาซุนหงอคงได้สั่งเสียกับเทพไทไปให้ช่วยดูแลลูกหลานทั้งหมดของเขาถ้าเขาตายไปเทพไทไปยอมรับคำขอร้องแล้วซุนหงอคงก็ลงไปในหม้อต้มยามีแต่ความร้อนระอุของไฟด้านล่างเป็นเหมือนลาวาความร้อนมีอยู่ทุกที่ผนังด้านในหม้อก็ร้อนมากไม่สามารถเกาะอยู่ได้ซุนหงอคงต้องหาทางเอาตัวรอดในตอนที่เขากำลังเอาตัวรอดอยู่เม็ดยาเทพก็ได้ผุดขึ้นมาจากน้ำไฟด้านล่างเขาจึงมีหนทางที่จะรอดได้ด้วยการไต่อยู่บนเม็ดยานั่นเองเมื่อครบ 49 วันไท่สร้างเหล่าจุนเปิดฝาหม้อยาและคิดว่าซุนหงอคงต้องตายแน่ๆและเขาก็จะได้ยาเทพอีกด้วยแต่มันไม่เป็นแบบนั้นซุนหงอคงดูปกติและเขาก็ยังกินยาเทพเข้าไปอีกมีพลังเพิ่มขึ้นอีกมากมายพอออกมาได้ซุนหงอคงเตะหม้อต้มยาของไท่สร้างเหล่าจุนลอยออกไปไกลสุดขอบฟ้าและเขาก็ไปก่อความวุ่นวายที่ท้องพระโรงของเง็กเซียนฮ่องเต้ที่สั่งประหารเขาตอนนี้ไม่มีเทพองค์ใดจะหยุดเขาได้แล้วทันใดนั้นพระอยู่ไหลใช้พลังเข้ามาเอาตัวของซุนหงอคงออกไปและท้าทายซุนหงอคงว่าหากซุนหงอคงหนีออกไปจากฝ่ามือของพระอยู่ไหลได้จะให้เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้เลยเอาดิซุนหงอคงรับคำท้าและตีลังกาครั้งเดียวเขาก็ไปไกลเป็นแสนลี้ไกลจริงๆเขาไปเจอเสาทองคำทั้ง5ที่สุดปลายขอบฟ้าเลยทำสัญลักษณ์ไว้ให้รู้ว่ามาถึงไกลขนาดนี้เป็นแสนแสนลี้แล้วก็จึงรีบกลับไปหาพระยูไลแต่ในความเป็นจริงแล้วเสาทองคำทั้ง5ก็เป็นนิ้วของพระยูไลนั่นเองฝ่ามือของพระยูไลนั้นใหญ่มากขนาดนั้นซุนหงอคงจะกลับไปที่เสาทองคำทั้ง5ต้นอีกครั้งแต่ว่าพระยูไลไม่อยากเล่นกับเขาอีกแล้วจึงขังเขาไว้ที่ภูเขา5นิ้วเพื่อให้เขารอคอย เวลาอีก500 ปี จึงจะมีผู้แสวงบุญมาช่วยเขาออกไปซุนหงอคงโกรธมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยความตั้งใจของพระยูไลก็คือต้องการให้ซุนหงอคงสำนึกผิดพร้อมกับทบทวนตัวเองกับสิ่งที่ได้ทำมานานวันไปซุนหงอคงก็เปลี่ยนจากความโกรธเป็นเริ่มสำนึกผิดและรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีทางด้านจอมพลเทียนผงที่ต้องรับกรรมเรื่องความรัก 1,000 ชาติในชาตินี้เป็นเรื่องราวที่เขาเรียนจบจองหวนมาเพื่อจะกลับมาดูแลภรรยาอันเป็นที่รักแต่ภรรยาของเขากลับตายหนีจากไปซะก่อนรอคอยไม่ไหวอดข้าวตายด้วยความยากจนเขาจึงสังหารตัวเองตามภรรยาไปและยังมีอีกหลายภพชาติเขากำลังจะไปเกิดในชาติที่503แต่ว่าเขาไม่อยากทรมานอีกต่อไปจึงขอร้องกับพญายมไม่ต้องส่งให้เขาไปเกิดอีกต่อไปได้ไหมเทียนผงขัดขืนและหนียมบาลทั้งหลายจนต้องตกลงไปในบ่อเดรัจฉานไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อไปอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆจอมพลเทียนผงมาเกิดในเล้าหมูเขาเกิดเป็นตือโป๊ยก่ายนั่นเองผู้คนที่เห็นก็ตกใจและคิดว่าเขาต้องเป็นปีศาจแน่ๆต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในโลกมนุษย์ต้องหลบซ่อนไม่กล้าเผชิญหน้ากับคนอื่นๆทั่วไปตอนกลางวันต้องซ่อนตัวจากคนตอนกลางคืนถึงจะออกมาหาของกินได้มันน่าเวทนาจริงๆถึงเป็นแบบนั้นเทพเย่เหล่าก็ยังส่งวิบากกรรมมาให้กับเขานั่นก็คือความรักนั่นเองถึงแม้จะเกิดมาเป็นครึ่งคนครึ่งหมูเขาก็ยังต้องมีคนที่ต้องหลงรักอยู่ในภพชาตินี้เมื่อตือโป๊ยก่ายเห็นสาวสวยเขาก็กระโดดใส่นางผู้นั้นชาวบ้านก็ต่างพากันรังเกียจและกลัวว่าเขาจะไปทำร้ายคนอื่นพากันลุมทำร้ายเขาและลากเขาเพื่อจะไปสังหารให้ตายไปซะชาวบ้านต่างพากันคิดว่าปีศาจหมูเป็นพญามารร้ายจึงช่วยกันลุมทำร้ายและจะจับเขาเผาทั้งเป็นแต่ในตอนนั้นเองเจ้าแม่กวนอิมก็ได้ปรากฏกายขึ้นและบอกกับชาวบ้านว่าปีศาจหมูตัวนี้ต้องเกิดมาเพื่อรับวิบากกรรมเนื่องจากทำกรรมมาไว้เยอะเจ้าแม่กวนอิมให้ตือโป๊ยก่ายเห็นอดีตชาติของตนเองทั้งหมดเพื่อให้เขารับรู้ถึงบาปกรรมที่เขาได้ก่อและได้รับรู้ย้อนกลับไปจนถึงตอนที่เขาเป็นจอมพลเทียนผงแม่ทัพสวรรค์เขาขอร้องให้เจ้าแม่ปลดปล่อยเขาให้พ้นจากเรื่องความรักและการเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้เจ้าแม่กวนอิมบอกเขาว่าในอนาคตอีกไม่นานก็จะมีผู้แสวงบุญเดินทางมาหากเขายินยอมที่จะเป็นศิษย์ของผู้แสวงบุญนั้นและเดินทางร่วมทุกข์ร่วมสุขกับอาจารย์และศิษย์คนอื่นๆหนทางยากลำบากไม่มีทางที่จะง่ายเลยเพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมาทำให้พระพุทธศาสนารุ่งเรืองถือว่าเขาชดใช้กรรมจนหมดในชาตินี้ชาติต่อไปเขาก็ไม่ต้องไปเกิดและรับกรรมเรื่องความรักอีกตือโป๊ยก่ายยอมรับทันทีเพราะเขาได้สำนึกผิดแล้วเขาอยากจะหลุดพ้นจากทุกข์นี้ด้วยแต่การที่จะใช้ชีวิตต่อไปเพื่อรอให้อาจารย์เดินทางมานั้นอาจจะอีกนานเจ้าแม่กวนอิมจึงนำอาวุธเดิมตอนที่เขาเป็นแม่ทัพสวรรค์กลับมาให้เขานั่นก็คืออาวุธคลาดนั่นเองเจ้าแม่กวนอิมยังให้พรกับเขาแปลงร่างได้36อย่างอีกด้วยต่อไปนี้ไม่ต้องเกรงกลัวผู้คนมาทำร้ายอีกแล้วเจ้าแม่กวนอิมให้เขาบำเพ็ญภาวนา30 ปีเพื่อรออาจารย์เดินทางมาถึงทางด้านซุนหงอคงที่ถูกขังอยู่ในหุบเขา5นิ้วเขาก็กำลังเบื่ออยู่พอดีเจ้าแม่กวนอิมก็มาหาเขาเช่นกันตอนนี้เขาอยู่มาครบ500 ปีแล้วจึงขอร้องเจ้าแม่กวนอิมให้ปล่อยเขาออกไปแต่เจ้าแม่กวนอิมบอกกับซุนหงอคงเหมือนกับตือโป๊ยก่ายเลยว่าให้รอผู้แสวงบุญที่เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกเมื่อมาถึงให้กับผู้แสวงบุญนั้นเป็นอาจารย์เดินทางร่วมทุกข์ร่วมสุขกับอาจารย์และศิษย์คนอื่นๆยอมลำบากไปด้วยกันแล้วอาจารย์จะมาตอนไหนกันนะก็ต้องรอรับชมตอนต่อไป จบตอนที่ 5 ตอนที่ 6 เรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกฝั่งทางด้านฮ่องเต้ถังไท่จงที่กำลังนอนหลับฝันร้ายเขากลัวอะไรบางอย่างตอนนี้เขานั้นนอนไม่หลับเลยเพราะสองนายพลไม่อยู่เฝ้าถวายอารักขาเนื่องจากเขาทั้งสองเฝ้าเวรยามข้ามวันข้ามคืนมาแล้วเมื่อเหนื่อยล้าก็ต้องไปพักผ่อนฮ่องเต้ถังไท่จงจึงรีบไปหวังพึ่งพาเจ้าอาวาสที่วัดท่านเจ้าอาวาสสงสัยว่าฮ่องเต้ถังไท่จงที่ปกครองประชาราษฎร์อย่างมีความสุขสบายประชาชนไม่มีความเดือดร้อนแล้วฮ่องเต้มีเรื่องเดือดร้อนใจอะไรกันฮ่องเต้ถังไท่จงเลยเล่าให้ฟังว่าราชครูไถเจิ้นโหรหลวงในสำนักราชวังฮ่องเต้ถังไท่จงท่านมีอาที่ชื่อว่าเหยียนสู้เฉินซึ่งเป็นหมอดูที่แม่นมากอยู่มาวันหนึ่งขาใหญ่มาก่อกวนเหยียนสู้เฉินมาท้าทายว่าดูหมอแม่นจริงหรือเปล่าหรือว่าที่แล้วมาเป็นการหลอกลวงชาวบ้านเหยียนสู้เฉินบอกว่าที่จริงเขาไม่ได้เป็นหมอดูล่วงรู้อนาคตอะไรแบบนั้นหรอกเขาแค่คำนวณไปตามหลักวิชาโหราศาสตร์ที่ได้เรียนมาก็แค่นั้นเองแต่ขาใหญ่คนนั้นดูมีอิทธิพลอยู่ไม่น้อยเขาตั้งใจจะมาหาเรื่องเลยถ้าเหยียนสู้เฉินทำนายไม่แม่นก็จะต้องแก้ผ้าเดินไปทั่วเมืองให้ได้รับความอับอายเหยียนสู้เฉินได้ทำนายว่าวันพรุ่งนี้จะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรฝนตกปริมาณเท่าใดแต่สองคนกลับมั่นใจว่าตัวเองจะชนะกับคำท้าทายนี้เพราะพวกเขาคือเจ้าสมุทรจิ้งเหอกับเสนาเต่าลูกน้องของเขาเขาเป็นคนดูแลฝนฟ้าที่เมืองนี้เหยียนสู้เฉินต้องแพ้แน่ๆจะทำยังไงกันล่ะทีนี้ที่เมืองบาดาลเง็กเซียนฮ่องเต้ส่งพระราชโองการมาให้เจ้าสมุทรจิ้งเหอคำสั่งของเง็กเซียนฮ่องเต้ตรงกับคำทำนายของเหยียนสู้เฉินทุกอย่างเลยเจ้าสมุทรจิ้งเหอจึงไม่สามารถขัดคำสั่งได้เสนาเต่าเสนอให้เจ้าสมุทรจิ้งเหอหยุดฝนให้เร็วกว่ากำหนดแป๊บหนึ่งน้ำฝนที่ได้ก็จะน้อยกว่าที่เหยียนสู้เฉินได้ทำนายเอาไว้แค่อยากจะเอาชนะแต่ตัวเองนั้นต้องขัดราชโองการของเง็กเซียนฮ่องเต้เรื่องนี้เหยียนสู้เฉินก็รู้อยู่แล้วเจ้าสมุทรจิ้งเหอจึงมาเยาะเย้ยเหยียนสู้เฉินในวันถัดมาเหยียนสู้เฉินจึงบอกว่าความซวยที่จะมาเยือนเจ้าสมุทรนั้นน่าจะโหดร้ายและอับอายกว่าการที่เหยียนสู้เฉินนั้นต้องแก้ผ้าเดินไปทั่วเมืองเมื่อเขารู้แบบนั้นเขาก็ขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่และขอความช่วยเหลือจากเหยียนสู้เฉินแทนเป็นอย่างนั้นไปได้เหยียนสู้เฉินบอกว่าคนเดียวที่จะช่วยได้ก็คือฮ่องเต้ถังไท่จงที่จะสามารถทูลขอไว้ชีวิตเขากับเง็กเซียนฮ่องเต้ได้เจ้าสมุทรจิ้งเหอจึงไปขอร้องแต่ฮ่องเต้ถังไท่จงเป็นคนตรงไปตรงมาเขาไม่ได้รับปากว่าจะช่วยได้แต่ก็จะพยายามให้เต็มที่ฮ่องเต้ถังไท่จงวางแผนถ่วงเวลาราชครูไถเจิ้นเพื่อไม่ให้ไปทันเวลาประหารเจ้าสมุทรจิ้งเหอด้วยการรีบถ่วงเวลาให้อยู่บนโลกมนุษย์นานที่สุดโดยการเล่นหมากล้อมแต่ราชครูไถเจิ้นรู้ทันเขาจึงถอดจิตเพื่อไปประหารเจ้าสมุทรจิ้งเหอตามเวลาวิญญาณของเจ้าสมุทรจิ้งเหอจึงกล่าวหาว่าฮ่องเต้ถังไท่จงนั้นไม่รักษาคำพูดที่สัญญาเอาไว้ว่าจะช่วยเขาและตามหลอกหลอนฮ่องเต้ถังไท่จงอย่างดุเดือดไม่เป็นอหลับอนอนเขาจึงได้ให้สองนายพลมาช่วยเฝ้าประตูแต่สองนายพลเฝ้าประตูทั้งวันทั้งคืนก็คงไม่ไหวเขาเป็นคนธรรมดาทั่วไปแต่ถ้าไปพักเมื่อใดเจ้าสมุทรจิ้งเหอก็จะมาหลอกหลอนฮ่องเต้ถังไท่จงอย่างแน่นอนจึงได้วาดรูปสองนายพลเพื่อติดไว้ที่หน้าประตูเจ้าอาวาสเมื่อรู้แบบนี้จึงได้เชิญหลวงจีนทั้งวัดมาเพื่อสวดแผ่บุญกุศลให้กับฮ่องเต้ถังไท่จงเพื่อให้บุญกุศลยิ่งใหญ่ปกป้องเขา กลางดึกคืนนี้เป็นคืนที่วิญญาณนั้นมีอิทธิฤทธิ์มากเมื่อวิญญาณของเจ้าสมุทรจิ้งเหอมาถึงเขาก็แปลงร่างเป็นมังกรทันทีซึ่งมีฤทธิ์เดชสูงมากเจ้าอาวาสและพระทั้งวัดก็ช่วยกันสวดมนต์ให้กับฮ่องเต้ถังไท่จงแต่ไม่มีประโยชน์เลยวิญญาณมังกรนั้นโหดร้ายจริงๆพระทุกรูปต่างพากันหนีฮ่องเต้ถังไท่จงก็เหมือนกันถ้ารูปหนึ่งในวัดพาฮ่องเต้ถังไท่จงหนีไปเหลือแค่พวกเขาที่ไปทางเดียวกันแต่ก็หนีไม่พ้นวิญญาณมังกรเจ้าสมุทรจิ้งเหอเขามาดักหน้าเอาไว้และจะทำร้ายฮ่องเต้ถังไท่จงหลวงจีนรูปนั้นก็เลยสั่งสอนเจ้าสมุทรจิ้งเหอไปชุดใหญ่แล้วบอกถึงความผิดของเขาด้วยเมื่อเจ้าสมุทรจิ้งเหอฟังไปก็เริ่มรู้สึกผิดและสำนึกทางที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือให้สวดให้พรกับเจ้าสมุทรจิ้งเหอเพื่อไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีขึ้นกว่านี้เจ้าสมุทรจิ้งเหอยอมรับและซึ้งในคำสั่งสอนของหลวงจีนรูปนั้นแล้วเขาก็ได้ไปเกิดใหม่ฮ่องเต้ถังไท่จงซาบซึ้งหลวงจีนรูปนั้นมากจึงสาบานตนเป็นพี่น้องร่วมสาบานด้วยกันและได้ประทานชื่อใหม่ให้โดยเปลี่ยนจากถังเฮียงจังเป็นถังซำจั๋งพระถังซำจั๋งขอร้องที่จะเดินทางไปแสวงบุญที่แดนพุทโธฮ่องเต้ถังไท่จงเห็นด้วยและส่งคนอารักขาพระถังซำจั๋งไปยังชมพูทวีปถึงเขาจะยังไม่เชื่อเรื่องดินแดนพุทโธหรือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ตามพระถังซำจั๋งเดินทางมานานถึง3ปีแต่ก็ยังไม่เจอหนทางที่จะไปยังชมพูทวีปเลยทุกคนต่างคิดว่าเป็นเพียงคำล่ำลือเท่านั้นถึงจะเจออุปสรรคแค่ไหนพระถังซำจั๋งก็ไม่ยอมแพ้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่จริงอยู่ในใจนั่นเองแล้วปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นพระถังซำจั๋งสามารถเดินข้ามหุบเขาไปได้ด้วยเมฆที่ลอยอยู่บนอากาศแต่การทดสอบจิตใจยังคงมีต่อไปมีสาวงามมาไล่ลำอยู่รอบๆข้างเขาสร้างความหลงให้กับเขาแต่พระถังซำจั๋งไม่สนใจแล้วก็มีนรกมาอยู่รอบๆตัวของพระถังซำจั๋งทุกคนนั้นเวียนว่ายตายเกิดสร้างความกลัวให้กับพระถังซำจั๋งแต่พระถังซำจั๋งก็ไม่เกรงกลัวจนได้มาพบกับเจ้าแม่กวนอิมพระถังซำจั๋งจึงได้สนทนาธรรมกับเจ้าแม่กวนอิมเรื่องธรรมะและสิ่งที่จะปลดทุกข์ของปวงชนทั้งหมดให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นก็คือการนิพพานนั่นเองเมื่อรู้แบบนั้นพระถังซำจั๋งก็ยอมรับและพร้อมที่จะเดินทางไปยังชมพูทวีปถึงจะยากลำบากแค่ไหนเขาก็ไม่หวั่นเกรงฮ่องเต้ถังไท่จงเป็นห่วงพระถังซำจั๋งต้องการจะส่งกองทัพไปอารักขาเขาแต่พระถังซำจั๋งไม่อยากให้ผู้อื่นเดือดร้อนลำบากไปด้วยเมื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกได้แล้วก็จะกลับมาฮ่องเต้ถังไท่จงอวยพรให้เดินทางปลอดภัยพวกเขาจึงได้จากลากันแล้วพระถังซำจั๋งก็เริ่มออกเดินทางการเดินทางลำบากยากเข็นแม้แต่ม้าที่แข็งแรงที่สุดก็ไม่ทนกับการเดินทางที่ยาวนานและยากลำบากขนาดนี้พระถังซำจั๋งจึงได้ปล่อยให้ม้าหนีเข้าป่าไปเดินทางมาเรื่อยๆก็ยืนอยู่บนหุบเขา5นิ้วซะแล้วพระถังซำจั๋งเลยได้เจอกับซุนหงอคงเขาจึงรีบฝากตัวเป็นศิษย์พระถังซำจั๋งเลยเมื่อพระถังซำจั๋งได้สวดมนต์ที่อยู่บนเขา5นิ้วซุนหงอคงก็หลุดออกจากการจองจำได้นี่สินะคนที่เขารอมานาน500ปีเมื่อซุนหงอคงออกมาได้เขาก็เหาะไปเที่ยวแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาหาอาจารย์อีกครั้งพระถังซำจั๋งตั้งชื่อใหม่จากซุนหงอคงเป็นเฮ่งเจียเขารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกตามประสาลิงซุนหงอคงอยากรีบไปถึงชมพูทวีปโดยเร็วเขาจึงเหาะพาอาจารย์ไปอย่างรวดเร็วแต่พระถังซำจั๋งต้องการจะเดินทางไปเรื่อยๆและต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างๆเพื่อเป็นบททดสอบว่าจะได้อัญเชิญพระไตรปิฎกนั้นมันยากขนาดไหนแล้วแบบไหนจะเร็วกว่ากันรอรับชมตอนต่อไปกันได้เลยจบตอนที่6